ใมุ่้กูก็ค่ะมันดก็ทบจมค่ะเฮาหมอยใสแทงยาค่ะเนาะมันดก็ข้าวตีเอา line, ลอกไลรลีลีมาผักก่อนเอก็เขาแทงยาค่ะมันดก็ข้าวตีมาเฮ็ดนี้ลอกไรกูขึ้นแคบหางอันที่เขาแพทแพทยาว่ะเนาะยกตัวอย่างมืนนะว่าเขา,าแคบหางทีในเคิงพวกเขาเยอก็เขาลบออกกาแพเยาเขาซ้ำไขจันออกเขามากขึ้น เขาซำใครเอามากขึ้นไว้ในคเครึ่งข้าขึ้นจ้ะไหนคะเนาะเขากูขึ้นมาอะไรคะเขาจันเอามาขึ้นเลยค่ะนะคลิปไดนก็สังวา่าเขาลัดป้าความไทยอิดอ่อนไหนกอย้อนคลองไว้ดิในในจอมค่ะน,นะกูก็นะเล้วก็ไพดีอําปองใจดีไรไหนก็แต้มคอมเมนต์ไว้ลาใต้คลิปในค่ะนะเขา๋ยวมาตอบเจ้าก็มาอ่านคอมเมนต์กูก็ค่ะมันในก็สังวากูก็พร้อมอยู่ในก็เขากวัดโดยจ้ำกันเลยค่ะมากค่ะมานในเขาเดี๋ยวมาให้หนึ่ล็อกไลค์กูขึ้นแค่าวางดีไใน มือถือนะคะเนาะรุ่นอันที่ข้าวมาให้นในกูก็ลได้นะเป็นเป็น Op p o ค่ะนะเป็น Op p o reno ิาค่ะเนาะตอนตาก,ก็เลยดีใจเป็น Op p o โปของเขาบนวันดเิมเหมือนกันหมดค่ะเนาะตอนตาก,ก็เลยดีใจต่างรุ่นต่างเมลก็จ้ามให้ด้วยค่ะนะเพราะว่ามันเหมือนกันก็ให้จ้อมอะไร่งยๆค่ะเนะาะเหามาเริ่มกันค่ะเขากว่าที่แอปแคบห่างค่ะเนาะเขาดี อันนี้คณะ,ะคเขาดยียกตัวอย่างข้าวตีแพทย์ mm hmm. เป็นมดคณะอันดีฮางถงป้าใช่ไหมคะเนาะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบเอ็ดคณะเขาตีแพทย์เป็นแต่สิบเอ็ดทูปเลยคณะเขาก็เด็กตีทางขยะแล้วก็แพทย์เปิดคะ่ะกำนเนิดเขาตีออกกว่ากำเนิดอันเขาแพทย์เปิดมันเด็๋ไม่อยู่ไว้ดีในะเขาก็ อันสามอันตั้งใจใน่นะกูก็นะหมังคือมันดีอยู่ไว้ตั้งเหนือนะค่ะเนาะเพราะว่ากูก็๋อตัวตั้งใจในอําหันในสังเกตด้วตั้งแถวเหนือนะค่ะเนาะมันเดียมาอยู่ไว้ตั้งเหนือนะคะนะตอนตามมันก็ดีอยู่ไว้ตั้งใจอันดีเหมือนค้าวนี่ก็ปกติมันดีอยู่ไว้ไจนค่ะเนาะเฮาก็มาเต็กใส่ดีอันในกลางเลยค่ะเฮาดิหันเตียนเฮาแผดเป็นมือไกลนั้นมาอยู่ไว้ดีซองในคะนะเฮาเต็กเขากว่าดีซองนะค่ะ นะคะคุก็สองหันค่ะอันเฮาอันเฮาแพทย์ไปนั้นมันเด็บไม่อยู่ไว้ใน้ในมดค่ะเนาะเพราะว่าเฮาเค่จัน์เอาขึ้นค่ะเนาะเขาเด็ดจัน์เอาขึ้นเขาเด็ดจัน์เอาขึ้นอันนคะทงป้าอันดีมืออันที่เขาอ่าแพทย์ก่อนมือไกลนั่นค่ะนะเฮามาเด็กดีนลค่ะขึ้นข้าในค่ะเนาะเด็กกำหนึ่งค่ะแล้วก็เด็ก ตัวนางตัวเด็กสีแหลืองนี่ค่ะนะอันติดแต้ไม่ว่ากู้ขึ้นนะี่ค่ะเนาะเด็กกำึ่งอ่าในก็ห้าหอะไรเอ่ะค่ะเอ่ยก็มาแทงภาพที่สองเพราะว่าเขาขยได้เขาก็เตี้ยขึ้นเหมือนเก่าคะ่ะเต็กกู้ขึ้นคะ่ะอ่าห่าไรกว่าสองอันเดียวค่ะเนาะอันที่สามเพระาะเขาคยนได้เขาก็เฮ็ดเหมือนก่นกว่าเด็กๆค่ะเนาะเขาก็ติดได้ไค่ะเนาะกำเขามาตัวขึ้นคะ่ะว่ามันสองปาเขามในค่คะกุ๊กกะ อันเมื่อกี้ข้าวแพทไปเราข่ะเนาะข้าขึ้นจานมาขึ้นแลเอาค่ะนะสังว่ากูก็เพึ่งพังลบแปดแท่มันจังว่าเฮาแพทแย่แปดอันดีเอกสารรองใหญ่ฮะอันนั้นก็แค่พังนดีเฮาเฮาเสียหลายฮะจะไหนเขาขึ้นเอาจานมาขึ้นไรค่ะเนาะจานที่จึงหน่งอันดีเขาไว้กันค่ะนะอันนี้ก็เป็นลอกไรง่ายๆอันหนึ่งข้ามาผักมันวยกเขาค่ะนะเยื่อโก็อย่าลืมผ่าเช่บปันเถอต่างก็ไยหูไรถมจมกันสิกกันค่ะ พบกันใหม่คลิปหนะ้าใหม่สงค้า